ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดไดโนเสาร์นะครับ ใส่ถาดเดินได้นะ เหมือนเดิม แต่จะมาเป็นแบบรูป T-Rex นะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ แขนขาขยับหางขยับได้นะครับ Tyrannosaurus REX ครับ อ่า อ่ะ เรามาแกะออกกันเลยนะครับ ครับ ซึ่งข้างในชุดก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า เราก็แกะข้างใต้ออกก่อนนะครับ อืม ครับ ยึดออกก่อนครับ ในเซ็ตก็จะมีไขควงมาให้นะครับ แล้วก็จะมีหางต่อมาให้นะครับ หางนี้ก็ขยับได้นะครับ เหมือนกับส่วนคอเลยครับ เหมือนกับส่วนคอเลย แล้วก็เอามาประกบต่อกันนะครับ ครับ เสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวนะ ไขควงที่ให้มาเล็กไปหน่อยนะ ไม่แข็งเลย ครับ ครับ อ่า ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สองก้อนนะ ครับ อ่า แล้วผมก็ปิดเข้าไปนะ อ่า ครับ โอ้ย หลุด ครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ลองก่อนนะ ครับ รู้สึกว่าคอจะหันขยับได้นะครับ อืม ครับ มีไฟนะ มีไฟที่ตาด้วย ครับ ลิ้นก็มีไฟนะ ครับ หางก็ส่ายได้นะ อ่า ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูต่ออีกสักหน่อยนะ ครับ คอขยับได้ หางส่ายได้นะครับ มันเป็นข้อๆมาให้นะครับ ครับ เดี๋ยวงั้นเราจะลองมาดูในมุมอื่นกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะครับ ครับ สังเกตว่าหางจะส่ายได้นะ เป็นข้อๆครับ เหมือนกับว่าทำมาให้ส่วนตรงหางนี่มันหนักถ่วง คือถ่วงด้านหน้าแล้วไม่ให้มันก้มหัวล้มลงมานะครับ ยังเหมือนเดิมนะ ยังขยับได้ แขนก็กวักได้ ขาก็เดินได้นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงตรงส่วนนี้ด้วยครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพียงแต่เพิ่มเติมมาก็ตรงที่ส่วนคอมันจะส่ายได้นะครับ เป็นข้อๆมาให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟมาให้นะครับ ที่ปาก ที่ตาด้วยนะ มืดๆหน่อยจะเห็นนะครับ ครับเซตนี้มาเหมือนเดิมหมดเลย คือแต่พิเศษหน่อยก็ตรงที่ว่ามันเดินสองขานะครับโดยไม่ใช้โดยไม่ต้องใช้หางยันพื้นนะ เซตนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างนะครับ หรือตามร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะยังเห็นมีอยู่ ครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ